สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวชุดบล็อกแบตไร้สายของ OSUKA รุ่น OSID สี่สองศูนย์ ถ้าตามที่เขาโฆษณานะ ก็คือรุ่นที่สามารถสร้างแรงได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เขาว่าอย่างนั้นนะ คราวนี้ พอเราพูดถึงบล็อกแบตไร้สายคำว่าบล็อกแบตไร้สายมันมีที่มายังไงคำว่าบล็อกแบตไร้สายก็หมายความว่าเป็นตัว ที่ใช้ในการขัน ลูกบล็อก แล้วก็ใส่แบต ไร้สายคือเวลาทำงานเนี่ยเรายกไปไหนก็ได้ ไม่ต้องมีสายไฟเพื่อต่อเป็นแหล่งพลังงาน เนื่องจากเราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ เอาไปใช้งานได้ยังไงบ้าง อย่างแรกถ้าเป็นในบ้านงานเจาะงานช่างที่ต้องใช้พวกลูกบล็อกต้องใช้สว่าน อย่างเช่นว่าทำงานซ่อมบำรุงในห้องน้ำเจาะปูน ติดราวตากผ้า เจาะพลาสติก หรือว่าเป็นการเจาะคอนกรีต เล็กๆน้อยๆ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะตอบโจทย์ได้ ส่วนงานเกษตรงานในสวน ถ้าเกิดกรณีที่ เราทำสวนนะครับ อาจจะมีการ ก่อสร้าง มีการ ซ่อมแซมโรงเรือนเล็กๆในสวนในระบบน้ำ มีการติดตั้ง อุปกรณ์เครื่องมือ อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้บล็อกแบตไร้สายเนี่ย เป็นเครื่องมือเราได้ อ่ะ อันนี้เรามาดูสเปคบล็อกแบตกันหน่อยนะครับ คร่าวๆ บล็อกแบตตัวนี้เป็นของ OSUKA ไร้แปลงถ่านไร้สาย รุ่น OSID สี่สองศูนย์ ใช้หัว บล็อกขนาด สี่ หุน หรือ หนึ่งส่วนสอง นิ้ว ใช้ลูกบล็อกขนาดใหญ่สุดก็ ยี่สิบเอ็ด มิล ใช้แบตลิเธียมไอออน สี่พัน มิลลิแอมป์ per hour มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ก่อนที่จะไปรีวิวการใช้งานเนี่ยนะครับ ผมขอดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ครับ เขาให้กล่องมาด้วย มันก็จะมารูปแบบนี้ นี่นะ มีกล่อง แล้วก็มีแบตมาให้เราสองลูก แล้วมีที่ชาร์จแบต อุปกรณ์ประกอบที่เขาให้มานะครับ นอกจากเราจะมีตัว บล็อกแบตหนึ่งตัวแล้ว ก็จะมีบล็อกถอดหัวเทียนเบอร์ ยี่สิบเอ็ด มาให้นี่ เป็นบล็อกยาว แล้วก็มีตัวแปลง ไปใช้สำหรับใส่สว่าน แล้วก็จะมี ดอกจำปามาให้ ในภาพตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ได้มาทั้งหมด จากขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่หนึ่งก้อนที่ชาร์จแบต ชุด บล็อกแบตไร้สาย แล้วในมือผมก็จะมีตัวชุด สว่าน แล้วดอกจำปา นี่ครับ ให้มาแค่นี้ ปัจจุบันนี้ราคาน่าสนใจมากเลย เท่าที่เห็นนะประมาณไม่เกิน สองพัน เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานครับว่าเราประยุกต์การใช้งานได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเราเริ่มมาจากตัว บล็อกยาวนะ บางคนเรียกบล็อกหัวเทียน ข้างในมีแกนอยู่อันนึง ตัวนี้เอาไว้สำหรับล็อกนี่ครับ เราต้องถอดออกมา เสร็จแล้ว วางไว้ ต้องระวังหายนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานเราต้องประกอบ ตัวบล็อกกับตัวรูจะต้องอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ย ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ถึงจะเอาตัวโอลิงนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแค่นี้ก่อนแล้วก็เอาไปล็อกกับตรงนี้เพื่อไม่ให้ ตัวสลักมันคลาย อย่างตอนเนี้ย โหมดแรกเป็นโหมดของเขาเรียกว่า reverse อันนี้ปุ่มที่ใช้งานก็จะซ้ายขวาได้นี่ครับจะเห็นมีตรงกลาง มีสองระดับแรงเนี่ยถ้าเราเปิดมาเนี่ยนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ reverse นี่ครับตอนนี้ พอเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พอเราเปลี่ยนมาให้มันเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกาปกตินะครับ เนี่ยนี่ครับอันนี้หมุนตามเข็มปกติ อันนี้เป็นแรงระดับต่ำพออีกครั้งหนึ่งจะเป็นแรงระดับสูงกลไกการควบคุมอยู่แค่ตรงนี้เอง ก็จะมีหนึ่งปุ่มที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์บล็อก กำหนดแรงระดับสูงต่ำสองระดับ แล้วก็มีตัวสวิตช์ทำงาน แล้วนี่ก็เป็นคุมการเปลี่ยนซ้ายขวา อันนี้เป็นหัวใจของมันเลยตัวเนี้ยถ้าเกิดปัญหานะจะทำให้การใช้งานเราไม่สะดวกพอสมควรเลยแหละเพราะอะไรครับเพราะว่า ปกติใครที่เคยใช้ตัวบล็อกประจำเนี่ยจะเห็นว่าเวลาที่เราใช้บล็อกเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีตัวเดือยไปสลักกับตัวลูกบล็อกใช่ไหมแต่พวกนี้มันจะไม่มีเพราะนั้นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานในเชิงของการเป็นตัวบล็อกสำหรับขันนะครับตัวลูกบล็อกเนี่ยเขาไม่ได้แถมมานะต้องหาซื้อเองแล้วผมก็แนะนำว่าใช้ลูกบล็อกที่มันมีมาตรฐานเพราะว่าการที่ชิ้นงานมันจะ ดีหรือไม่ดีหัวน็อตเยินไม่เยินเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกบล็อกเป็นสำคัญเพราะนั้นเนี่ยลูกบล็อกเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญ แล้วก็จำเป็นต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ลูกบล็อกเนี่ยปัจจุบันที่เรามีใช้งานก็มีทั้งหกเหลี่ยมกับสิบสองเหลี่ยม ลูกบล็อกขนาดครึ่งนิ้วหรือสี่หุนจะมาใส่กับตัวนี้ได้พอดีแต่ครั้นี้เนี่ยจะเห็นว่าพอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันไม่มีตัวล็อกนะครับ มันไม่มีเดือยปกติ ถ้าเป็นทั่วๆไปที่เราใช้อุปกรณ์มันจะมีตัวเดือยล็อกใช่ไหมอันนี้ไม่มี ก็ใช้งานได้ปกติเพราะว่าบางทีมันหมุนเร็วๆแต่มันไม่หลุดครับหมุนเร็วพอ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบในเรื่องของการใช้งานกับลูกบล็อกขนาดสี่หุน อันนี้เราก็จะมาดูฟังก์ชันที่ทำหน้าที่เป็นสว่านการ ที่ใช้ตัวบล็อกแบตให้เป็นสว่านเนี่ยเราก็ต้องประกอบอุปกรณ์เข้าไปนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องประกอบเข้าไปก็มีสองตัวก็คือตัวชุด แปลงจากหัวที่ใช้กับ ตัวลูกบล็อกเนี่ยให้เป็นหัวที่ต่อกับชุดดอกสว่านได้ซึ่งจะเป็นเกลียว เราก็จัดการใส่ลงไป เสร็จแล้วหมุนตัวนี้เข้ามาหมุน ตามเข็ม คราวนี้เนี่ยเทคนิคนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเรา ไม่หมุนให้แน่นเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ แต่การหมุนด้วยมือให้แน่นเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะนั้นเนี่ยให้เรากดไปด้านของการทำงานตามเข็มนาฬิกาครับแล้วก็จัดการหมุนให้สว่านทำงานสองสามรอบ อันนี้จะแน่นแล้วก็จะไม่หลุด เห็นไหมฮะ คราวนี้การเลือกดอกสว่านดอกสว่านไม่ได้แถมมาในชุดนี้ นะครับเราก็จะมีดอกจำปาในการหมุนเลือกขนาดดอกสว่าน ดอกสว่านใช้ได้สูงสุดสิบสามมิล คราวนี้ไอ้ดอกสว่านเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆนิดนึงเพราะว่า ในคลิปนี้เราคงไม่ได้พูดถึงเรื่องดอกสว่านกันจริงจัง ดอกสว่านอาจจะซื้อมาเป็นชุดก็ได้อย่างอันนี้เป็นชุดของไคบ้านะครับเป็นชุดที่ ใช้สำหรับการเจาะโลหะเจาะไม้เจาะพลาสติก สิบเก้า ชิ้นมีตั้งแต่เบอร์เล็กยันเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่สุดเป็นเบอร์สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถจะเอามาใช้ชุดสว่านนี่ได้กำลังดีคือชุดสว่านมือเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าแรงมันไม่เยอะ ดอกสว่านที่ใช้ก็ต้องเป็นดอกที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานกับตัวสว่านมือซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงตัวดอกสว่านเนี่ยมันก็จะมีดอกที่ ขายมา โดยเฉพาะ เขาเรียกเป็นดอก high speed ไว้สำหรับการเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติก แล้วก็จะเป็นดอกที่เอาไว้สำหรับการเจาะ คอนกรีต ซึ่งก็จะมีหัวเขาเรียกหัวคาบายนะถ้าเราสังเกตหัวข้างในดีเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เราก็สามารถจะไปซื้อเป็นชุดๆมาก็ได้ พอซื้อเป็นชุดเนี่ยมันถูกกว่าซื้อเป็นดอกๆแน่นอนแต่กรณีซื้อเป็นดอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ดอกสว่านก็มีหลายเกรดมากอย่างกรณีของตัวไคบ้าเนี่ยก็จะมี หัวทั้งประเภทโคบอลต์ประเภทแต่เนี่ยคือเคลือบอะ แต่เนี่ยมันเคลือบสีทองโคบอลต์ก็เคลือบสีรมดำออกมาก็คือข้างหลังเนี่ยมันจะบอกเลยคุณจะซื้อไปสำหรับงานอะไรครับอย่างกรณีของไทเทเนียมเนี่ยเป็น เอ็ม สอง เอ็ม สอง นี่ก็ใช้งานเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะพลาสติกแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็น เอ็ม สามสิบห้า หรือเป็นตัวหัวโคบอลต์เนี่ยมันก็ใช้ในการ เจาะสแตนเลสได้เลยตัวนี้เลือกกันตามความเหมาะสม นะครับก็ขอจบ ในเรื่องการรีวิวส่วนของ บล็อกแบต ของ OSUKA OSID สี่สองศูนย์ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะนำไปประยุกต์ปรับปรุงใช้งานในบ้านในสวนได้ตามความเหมาะสมขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ